ครับ
ครับ
สบายใจแล้วเนาะเมียเนาะ
สบายใจ
ครับครับ
เจ้าก็รอแต่เสียรถ
ครับพ่อ
โอ้ได้
น้ำตาไหลผ่านดินสอ
ขอบคุณทุกจะไปย้ายแหลมสมบัติเสียดีกินน้ำมีภาพ
แม่แม่เป็นหมออยู่บ้านละ
แม่หมอเหมียว
จ้ะแม่หมอเหมียว แม่บ่เคยกดไลค์เด้แม่ตะกด love
เบ้
โค้งมาอีก
แม่ว่าสิลาออกจากหมอเป็นหมอลำนะมีล่ะแม่แม่มาเพลงอุ๋งอิ๋งจ้ะแล้วแม่ก็แม่
เออ
แม่แม่ก็แต่งเพลงของอุ๋งอิ๋งเป็นเพลงเยี่ยมบ้านน้ำค่ะ
ครับ
อืมจ้ะจ้ะ
ไม่หลามา
โอ้ยแม่ฟังแน่แม่มักหลาหัวแม่มักหลาหัวแม่
อันนี้มันหัวใหญ่บ่
บัวใหญ่บัวใหญ่ฝรั่งตามมาตลอด
เอาแม่อยู่ตรงสวนหมอเหมียวได้อลูกเด้อผ่านไปแวะแม่จ้าเลย
ตายแน่ตายแน่ตายแน่จับมือแน่เอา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 เบิ่งมองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามคือโชคดีแต่พวกเจ้ามาตะโคราชคนละลูก
โอ้ยมืออื่นเขาก็ไปโคราชมัน
มี
มันควงไปมันไกลกว่าหัวใหญ่มันอยู่ไกล
อุ้ยเอิ้นพอการใช้นะ
ปากกาใช่
พอการใช้ไปใส่ลูกถามพูดอะไร
เรียนกลับมาแล้ว
เขาไทยคลิปเบิร์ดธนดลไล่สดเอาไปกินเบิร์ดเลย
คนเบิ่งเป็นพันคุณได้จ้าปากกาใช่ไปใส่
ตายพื้นไล่ว่าได้ธนดลไล่ในผู้เดียวในประเทศแม่
เบิ่งที่ล่ะเบิ่งเขาแบ่งเบิ่งที่ล่ะ
อย่าเด้อแต่ขนาดบอดโจยังได้ยืม power bank ธนดลเด้อ
เออไปไปโหลดแค่เดียวไปเร็ว
จับดักกูดีดีสุดเลย
น้องอิงมาแม่
บ้านอาจารย์หัวเพิ่งเจ้าไปขี่รถมาจากขอนแก่นเพิ่งเจ้าประมาณ
โอ้เดี๋ยวแม่
เป็นหมู่มาเรื่อยๆเรื่อยๆสอง
เอาทางนี้น้องอิงเร็ว
นะ
เอาทางนี้ทาง
เดี๋ยวขายลอตเตอรี่นะเออนั่นล่ะ
คนเมืองดีด้วยล่ะ
ในคลิปนั่นในคลิปที่บ้านนี่ล่ะ
แต่มันใจเดี๋ยวหมด
เออ
เรียกร้ายไม่ได้เรียกเขา
หน่อยหน่อยปะเอาใช้อย่างนี้หน่อยนะพี่
ก็โจรู้เรียกไปเลยก็โจรู้เรียกไปเลยที่ว่าบอกให้รถมาใส่เบิ่ง
ค่ะค่ะสิกินอยู่เออ
อีหยังอีหยังโอ้ตายแล้วบัดนี้เอาเอา
อ่า
โอ้ย
โอ้ยโลกหมุนลำเพลิน Official กลับมาแล้ว
พี่พี่ใช่อย่ามาด้วยเดี๋ยวด้วย
ใคร โอ้ยพุ่นน่ะจะทายขี้ดินไหมลูก
สวัสดีจ้า ช่องการชัยได้เป็นช่องโลกหมุนอีกแล้ว
เดี๋ยว
เยียหู
เอา
อายตา
กระเทยคือบ่ยันเข้าปากพอรถ
นอดจมูกเมาปากแค่ผม
ปา
แม่ผม
ด
ภาษาปากีส
มีเสียอังกฤษตัวนี้ไหม
ภาษาปากีส ภาษาปากีสสุดยอดเลยลูกสุดยอดเลย
เออ
เยี่ยมเนาะ
อ๋อชีพถูกจมูกรูดกูดแพะแกะชีพลิบอาศัยไร้ชอบตอบหยุด
โซเดียม
เน่เบาไปเด้
โซเดียม
โซเดียมเอียงว่ะโซเดียม
เกลือ
เย่โมเมน
ยัง
งอน
อยากว่าโซเดียม ยังโซเดียมยังโซเดียม โซเดียม
งอนก็งอนงอน
ก่อน
งอนพอหน่อยที่มัน
แต่นี่แต่นี่ส่วนคนมันไม่กิน
เอาได้ละผู้ใดว่าจะมาออดิชั่นมามามีมีออดิชั่นมีมีออดิชั่น
ล้างหูแล้วคืออหย่างโซเดียม
เดี๋ยวให้อีหลาฟังน้ำกันเดี๋ยว
โซเดียมล้างหูแล้วคืออหย่างงอนพอ
หวาน
โอ้งอนงอนโอ้ย
โอ้จอน
จอนโอ้
จอนเดี๋ยว
โอ้ยโจมี
งอน
อ่ายูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์เพิ่นเพิ่นมาไหมให้อูยิงสัมผัสไป
ลูกอีกสัมผัสเลย
พ่อให้อูยิงสัมผัสเลย
เอามาสิ
ไม่หัก
โอ้ย
ไม่หัก
เอามาพี่
อูยิงมาสัมผัส
โอ้ย
สัมผัส
ตาย
เวลาประกาศสัมภาษณ์
สัมผัสเพิ่นเนี่ย
เออ
ฮะ อ่าเอาซื้อยังไงเพิ่นสัมภาษณ์เพิ่น
เออ
พ่อสัมผัสที่ล่ะพ่อว่าบอกให้ละสัมผัสอีกหยัง
เพิ่นว่ามามาออดิชั่น
เออ
พ่อเป็นหัวหน้าวงหัวคนเหตุ
เอา
หล่ะมันเป็นหัวหน้าวงหล่ะเป็นลูกวง
เออ
สัมผัสที่เรา
เอาหมู่บ้านคือว่าเป็นหัวหน้าอยู่
พ่อสัมผัส
ซื้อยังก่อ
ชื่อโก้ครับชื่อเล่นชื่อโก้ชื่อแท้ชื่อโก้พงพิพัฒน์ครับ
มีอะไรอยากถามก็ฝากถามมาได้เลย อายุเท่าไหร่ครับ
มีอายุ 28 ปีครับ
อายุ 28 ปี อ๋อข้าเจ้าอยู่ไส้
ก็จะอยู่
บ่เหมือนข้าเจ้ามาขายโรตีบ่เป็นบ่ได้มาขายโรตี
ได้จ้ะ
เออ เอาไปไหนอีกไหม
ถามว่าข้าเจ้ามาน้ำไผ่
เดี๋ยวให้ถามก่อน
อ่า
ให้ถ่ายรูปก่อน หัวใจ
เอาพ่อพ่อกระทำพี่ประตอที่แล้วถ่ายแล้ว
เสร็จหรือยังเอาสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับ อายุเท่าไร
28 ครับ
โอ้ยี่สิบแปดโอ้ยี่สิบแปดปี
รับเลยพ่อโจ
รับเลย
ใหญ่ปานนี้
รับเลย
อะไรยังไม่ได้ร้องเลยเออ
โอ้ย
แปดปี
เพิ่นไม่ต้องร้องดอกเพิ่นร้องเพลงได้แล้วพอก็รับเลย
เอาฟังแล้วบ่
ฟังแล้วบ่
โอ้ยล่ะฟังแล้วฟังในใจก็ได้แล้ว
ว้า
ฉันเห็นบักเทิกเห็นมือไส้เนี่ย
โอ้ยอีพอนะผู้หญิงขาวๆงามๆสูงๆนั่นคือรับเลยแต่ว่าเขาจะว่าในหลอกหัวเพลง
อีหลาไทยลมมีลมใส่เดี๋ยวเกินกูบามสิลมใส่
โอ้คือกูวันนี้กู้มากับใคร
มากับเอื้อยแล้วก็แม่แม่ครับที่เพิ่นพามา
โอ้
อุ้ยมีแม่หัก
โอ้
ลำเพลินก็มา
อุ้ยลำเพลิน
ลำเพลินก็มาด้วย
ถนัด
ลำเพลินมา
ถนัดเพลงอะไรลูกถนัดร้องเพลงใคร
มาออดิชั่น
มีใครเป็นไอดอล
หมอลำครับหมอลำลำเพื่อนจากได้จากแม่จากหน่อย
โอ้ลำเพลินร้องลำเพลินได้ เอานิกกี้เอามาไทยเนี่ยนุ้ยช่องหลักนี่สัมภาษณ์น้องเขามันไม่อยู่ช่องหลักไทยนี่ไปใส่เบิร์ดแอดมินคือไปเห็นแอดมินช่องหลัก
ไปโดนคลิปเครื่องกิโล
เออครับผมยิงสัมภาษณ์ไปแล้วผมยิงบอกว่ารับเลยพะนะ ฟังเสียงอยู่ในใจพะนะ
ใช้ใจฟังเสียง
นักพยากรณ์ทั้งเสียงเพลง
จะหลวงเพลงมวนบ่มวนรับบทพอนะ
แมนเอา
พี่
ติดที่เลย
พ่อนะนะผู้เอาขาวงามๆพอคือลาเพื่อลาบ่ซ้ำนี่พอ
อายุเท่าไหร่ก่อนนะ
28 ครับ
โอ้ยี่สิบแปดเป็นคนจังหวัดใดก่อน
ขอนแก่นครับอำเภอชุมแพครับ
โอ้คนแก่นอำเภอชุมแพวันนี้มาสมัครกับคุณแม่
แม่กับเพื่อนครับน้องๆน้องๆพามา
โอ้เอาลองดู เอายืนบาดศิลเลย เอาองค์ยิงฟังด้วยกัน
แล้วพอแต่เหลียวเห็นหน้าสาวติม มายิ้มสายบาดหัวใจพี่เจ้า สาวน้อยยิ้มใส่มา ติมเอ้ยติมโปรดจงยิ้มเนี่ยละนี่สาวสาในเมืองเมนเพลงจากแสนนอคุณ นี่ข้าโปยเด้อรอยเอ่ยยิ้มเอ่ยโอ้ยนอดนางเลี้ยวให้หน้าข่าวมาเปิ้นเวินเลี้ยวให้หน้าข่าวมาเปิ้นเวินเจ้าผู้สูงเจนเทินเจิดขึ้นบ่ถึงพออยากเวิงเจอเตือนไปแล้วพออยากตายเป็นแมวไปลักเอารอยยิ้ม ติมไอ้ติมเจ้าผู้พิมพ์ต้องหากพี่อยากเอาเงินวางไปจ้างเขาเบิ่งสะเดคำเอ่ยเจ้าผู้ดวงอีเกิงถึงฟ้าคาแสน ยิ้มเป็นติมมีแฟนแล้วบ่ยิ้มเป็นติมมีแฟนแล้วบ่สั่งมาโพดมาพอแล้วเธอนอติมเอ่ยพี่นี้ก็บ่ได้ตีเธอเลย พี่นี้ก็บ่ได้ตีเธอเลยติมยิ้มเปยเปยมันเยยฝ่าทาดินติมจ้าติมจ้าติมจ้าติมอย่าทำท่าแสนงอน
โอเคลูก
เคยยิ้มวันก่อน
จิ้มตำบะฮุงอยู่หลังครัวอยู่ รู้เรื่องแล้ว เอาเพลงช้าลองดู